สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ในช่อง Pop Channel นะคะ ทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูบอนสีไก่ตัวงามนะคะ ทุกคนเป็นบอนสีที่ ก็เรียกได้ว่ามีเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็ ลวดลายนะคะ ก็สวยงามนะคะ ทุกคนยิ่งถ้าเกิดว่าเราปลูกให้เขาเนี่ยงามใบเขาก็ใหญ่อยู่นะคะ ทุกคนนี่ดูนี่เห็นไหมแล้วก็ใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะนี่ เดี๋ยวจะขยับกล้องออกมาข้างหลังเนาะ นี่ค่ะ ให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ บอนสีไก่ตัวงามนะคะ แผ่นใบของเขาจะเป็นสี ออก สีเขียวนะคะ ผสมกับ สีชมพูนะคะ ชมพูปูนแห้งนะคะ ทุกคนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีปูนแห้งหรือเปล่าเนาะเนี่ย จนตรงนี้แทบที่จะเป็นสีออก น้ำตาลเลยนะคะ ตรงสะดือก็จะเป็นสีเข้มเลยเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นสีเข้มเลย แล้วก็จะมีกะเป็นลายกะนะคะ แล้วก็งามนะคะ บางมากนะคะทุกคนถ้าเขาเล่นสีนี่คือบางเห็นมือเลยอะเห็นมืออยู่ข้างหลังนี่เลยเนาะ ก้านเขานะคะ ตรงก้านเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ นี่ ก้านจะเป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้เป็นด้านหลังใบนะคะ สวยไหมคะทุกคน สวยเนาะ นี่เขามีชื่อว่าไก่ตัวงามนะคะ บางคนปลูกอาจจะเล่นสีตรงนี้จะเป็นสีส้มนะคะ แต่ว่าของป๊อปเนี่ยก็คือจะเป็นสีชมพูปูนแห้งนะคะ ปูนกินหมากอะสีคล้ายๆกับปูนกินหมากเลยตรงนี้ค่ะ ค่ะเป็นบอนสีที่ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็ถ้า อย่าง ดินนะคะ ดินปลูกที่เราใช้ปลูกเนี่ย ก็เป็นดินที่เราปลูกบอนสีตัวอื่นเหมือนกันนะคะ เป็นดินหมักใบก้ามปูค่ะ อันนี้คือสุดยอดดินที่เอามาปลูกบอนสีเลยนะคะ ก็คือถ้าเราใช้ดินหมักใบก้ามปูเนี่ย บอนสีก็จะงามแล้วก็กัดสีสวยมาก เป็นดินที่เขาชอบมากๆนะคะ นี่ สำหรับมือใหม่ที่กำลังหาบอนสีนะคะ ก็จะแนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไก่ตัวงามนะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะทุกคน ก็ลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ บอนสีไก่ตัวงามสวยๆนะคะ ยิ่งทำปลูกแล้วงามใบก็จะใหญ่มากนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนกับหงอนไก่เลย นี่เห็นไหม นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เอาบอนสีไก่ตัวงามมาฝากทุกคนนะคะ ให้ทุกคนได้รับชม ความสวยงามของเขานะคะ ไปแล้วค่ะ